สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ 25 พฤศจิกายน 66นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บรรยากาศร่มเย็นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าบ่หนาวที่เท่า
อากาศเย็นสบายดีครับ
ค่ะบ่หนาวค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียก็จะพาพี่น้องไปตามแนวทางเลขวิ่งตัวเดียว
ครับ
ตามอีกจักงวดกันนะค่ะ ถ้างวดนี้เพิ่นบ่เข้าก็จะขอเบรกก่อนค่ะ
ครับ
เบรกก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เบรกก่อนจักพักหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เลขวิ่งประตูน้ำค่ะท่านผู้ชม ตอนส่งให้น้ำเชี่ยกะเข่าตอนน้ำเชี่ยเอามาขึ้นเวทีวิ่งหนึ่งกะเข่าหาหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ ต่อมาน้ำเชี่ยมาลงอีกหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ล่องมาตามอีกกันนะคะว่าจะเข่าบ่แต่ว่างวดนั้นเพิ่นงวดว่าหันเพิ่นให้หกเนาะโอ้
แม่น กลับหัวอีกเนาะ
ค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขมาจากประตูน้ำน้ำเชี่ยกะขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเลขแม่บางบัวทอง
ครับผม
ค่ะ เลขสูตรพม่าเก่ามาเชียกับพึ่งได้มาเมื่อคืนนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่า FC น้ำเชียกับไปอ่านเก่ามาเชียกับไปอ่าน เพิ่นนั่นคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะว่าให้ยากเล่นโตบ่มันเป็นจังซี่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่เพิ่นนี่ เพิ่นก็จะให้แต่แบบว่า 2-3 มื้อหวยออกจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ทางผู้เพิ่นคำนวณนั่นเฮ็ดสูตรพม่านั่นเพิ่นเว้าภาษาเพิ่นค่ะแล้วก็ผู้เพิ่นที่เว้าเป็นนั่นเพิ่นยากนำเฮียนเพิ่นย้ายห้องบ่เฒ่า
แม่นเพิ่นย้ายห้อง
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะให้เพิ่นย้ายออกจากห้องบางหันนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ผู้ที่เว้าโทรศัพท์กับแม่นั่นนะ
ครับ
บาดนี้แม่นั่นที่จริงเจ้าตัวเขาเจ้านั่นคำนวณต่องวดอยู่แล้วเฮาเว้าภาษาเขาบ่เป็นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สื่อสารกันบ่เป็นก็คือน้ำเชี่ยพี่น้องหลายท่านก็เฮ็ดเว้าบ่เป็นคือกันเนาะ
แม่น
ค่ะ เพิ่นบ่ได้เล่นโตอีหยังเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอชี้แจงค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ไปหลอกไผพร้อมค่ะ แล้วก็เดินดีมาหลายงวดแล้ว FC เพิ่นไลน์มาบอกให้ฟังก็หลายท่านเนาะ
ครับ
ค่ะ ชี้แจงให้แฟนคลับได้รู้เด้อค่ะ ของฟรีรอจักหน่อยค่ะ เพราะว่าบางท่านบางนั่นเพิ่นก็ยากธุระบ่แม่นว่าเพิ่นสิมานั่งแต่คำนวณให้เฮาแหมค่ะท่านผู้ชมค่ะคันได้รึบ่ได้ก็สิแจ้งระยะระยะระยะไปจั่งซี้อีกมื้อสองมื้ออีกสามมื้อว่าจั่งซี้บ่ได้เด้อก็จะมาบอกเนาะ
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมใจเย็นๆค่ะเลขเพิ่นว่าให้ซ่าเล่นโตจักหน่อยก็หลุดแน่นอนค่ะท่านผู้ชมมันต้องหลุดอยู่แล้วเลขเนาะ
แม่น
ค่ะมีเข้ามีหลุดเลขเกิดเลขดับค่ะท่านผู้ชม
ครับอย่ามีอคติครับพี่น้องอย่ามีอคติครับผม
ค่ะ
ครับเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเพิ่นถึงได้ซ่าครับผม
แม่น ค่ะ
ครับ
ก็น่าเหลือตนเพิ่นภาษาเฮาก็เว้าบ่เป็น
ครับ
ค่ะผู้สื่อสารเป็นเพิ่นเพิ่นยากกันย้ายห้องค่ะการที่ย้ายห้องนี่มันยากมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะจักสิแล่นใส่หยังจักสิแล่นขนอีหยังเฮาสิขนหมดไปจังซี่นะค่ะเพิ่นโทรไปฮอดหม่องเพิ่นพุ่นเด้ค่ะโทรไปถึงที่พุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชมเอ้ามาเบิ่งตัวเลขค่ะชี้แจงให้แฟนคลับบางท่านเพิ่นก็บ่รู้เนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งประตูน้ำตามอีกจักรอบกันนะค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็ยังอยากเบิ่งอยู่เพิ่นขอมาวิ่ง8บนตัวเดียวค่ะ
ครับ
วิ่ง8บนตัวเดียวประกบคู่83 84 80 85 89 87 81ค่ะท่านผู้ชมอาจจะแล่นลงลางพี่น้องมักกันมีทุนหลายกับกันลางก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าของเพิ่นมันเป็นบนค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะนี่ขึ้นมาอัดเทิงเฮียนทั้งเพ่งทั้งงานแต่ง
ครับ
<laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชมก็สิปีใหม่ละงานแต่งหลายเนาะค่ะงานแต่งงานขึ้นเฮียนแน่นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์ลงสูตรของเลขของแม่บางบัวทองสูตรพม่า
ครับ
คืนนี้เจอกันทีเด็ดของแม่บางบัวทองค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเก่ามาเชียร์เพิ่นสิมาเว้าให้ฟังอีกค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิลงให้งวดว่าหันเพิ่นกับเขาเพิ่นถนัดตะบนเนาะเฒ่า
เป็นเลขบนอย่างเดียวครับผม วิ่งได้ครับพี่น้องเป็นเลขวิ่งครับผมไปได้110หน่วย
ค่ะ ค่ะใจเย็นๆค่ะท่านผู้ชมของฟรีค่ะ
ครับ
อันพี่น้องอยากแห่งอยากได้ทางซ่องแห่งอุ้ยแบบว่าอยากได้คือกันสั้นทั่วๆพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมบอกตรงๆค่ะ
แม่น ก็จะเพิ่งจะ
เพิ่นก็
ยากคือว่าตามนั้นแหละครับผมเพิ่งได้มา
แต่ว่าเพิ่นก็นัดว่าวันที่25เพิ่นก็ได้เด้
แม่น
เพราะว่าคนที่เพิ่นว่าเดี๋ยววันที่25อันสิบอกดอกเพิ่นว่า
เพิ่นโทรไปดูเพิ่นก็เกรงใจครับผม
แม่นคือน้ำเชียนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมบางเที่ยไปเขียวขอดเสี้ยนหลายเพิ่นก็โอ้ยก็จะแม่นเขียวขอดคักเนาะอีหยังก็บ่ได้ได้นำเดิเพิ่นบ่ได้ต้องการหยังเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะชี้แจงแจ้งข่าวไม่ได้ต้องการอะไรเพียงแต่วันเวลามันคาดเคลื่อนคาดเว้าถือบ่คาดเคลื่อน <laughs> แล้วก็
ติดปัญหาแหละครับผม
ติดธุระ
ครับ
ค่ะติดธุระก็จังพอเจริญศิลป์จังซี่น้ำเชี่ยอยากได้เลขแล้วพอจังซี่พ่อก็ข้าไปกรีดยางเดี๋ยวพอโทรกลับจังซี่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมทุกช่องเพิ่นสิเป็นจังซี่เมิดค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยไปเห็นคอมเมนต์แล้วก็บ่เป็นหยังขอบว่าอยากได้น้ำเชี่ยก็อยากได้เข้าใจอยู่ค่ะบ่แม่นแต่ว่ามันผิดตรงที่คำว่าลีลา
ครับ
นี่เนาะอันคันที่เฮาคอมเมนต์ว่าอยากได้อยากได้อยากได้นี่ทางช่องคือกันอันนี้เหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชมกลับมาเด้อค่ะท่านผู้ชมแฟนคลับค่ะแต่ว่างวดนี้พี่น้องก็จะห่างๆแน่เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขสัญจรค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะน้ำเชี่ยมักเลข84แห้งๆค่ะท่านผู้ชมงวดนี้84 89 83พ่อเอา4ตัวดีกว่าเถ่า83 84 89 81นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม83 84 89 81สิเล่นกันบนล่างอยู่ค่ะนี่ล่ะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้วันนี้จะลงสูตรพม่าให้ค่ะเก้ามาเสียบันสิลงเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าคืนนี้มาเบิ่งที่เด็ดกันค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมแจ้งข่าวให้แฟนคลับได้รู้ค่ะทีละสเต็ปสเต็ปค่ะท่านผู้ชมค่ะรอของอาจารย์ท่านใดก็ไลน์หรือว่าคอมเมนต์บอกก็ได้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ